โอ้ย ไซส์ดีอยู่นะทอดกรอบเลย ปลาทอดกรอบ อืม อ่ะ <laughs> สร้อยสร้อยอีกแล้ว สร้อยตัว เบลเลเทอร์เลย <laughs> อยู่นะ อืมปลาสร้อยนกเขาไอ้ปลาสร้อย คันมันต่ำ นะ ถอยนะ โอ้ย อย่าสู้สิ เอาแล้วครับเอาแล้ว อย่าหลุดนะอ้าย เออ เออ โอ้ย โอ้ย อ้ายโอ้โหเชี่ยแรงดีว่ะ เอามาฟังก่อน โอ้เชี่ย ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้ย เชี่ย เอ้ยวิโอ้โหเชี่ยแรงดีสัตว์ ไม่มีอะไรตักด้วย ขึ้นมา
<laughs>
เฮ้ยทับทิมว่ะ อุ้ยเฮียหลุดพอดีเลย โอ้ย เฮีย โอ้โห ทับทิมทับทิม โอ้ย
โหดูเขาจั๊วะ
โอ้ย ยังเหนื่อย
ปิดคลิป
หลุด ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายครับเดี๋ยวเราไปดูปลารวมครับวันนี้ มีผลงานมากน้อยแค่ไหน ปลารวมวันนี้ก็พอได้เลยครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาทับทิมมาไงก็ไม่รู้ครับแล้วก็ปลากระแห ปลาสร้อยอีกหลายตัวเลยครับ โอ้ถือว่าได้กับข้าวเย็นเลยครับวันนี้ สุดยอดครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ